สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูอิริยาพรนิโรรัมเป็นอย่างไรบ้างคะในเนื้อเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนในเนื้อเรื่องก่อนก่อนที่จะไปฝึกวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันลิลิตตะเลงพ่ายตอนแรกเหตุการณ์เริ่มต้นจากอะไรคะเหตุการณ์ทางกรุงหงสาวดีใช่ไหมคะตั้งแต่สมเด็จพระมหาธรรมราชานั้นสิ้นพระชนม์แล้วทางฝั่งหงสาวดีก็คือพระเจ้านันทบุเรงได้ทราบข่าวว่าทางฝั่งกรุงศรีอยุธยานั้นสิ้นพระมหากษัตริย์ก็คือสมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสสิ้นพระชนม์และทางฝั่งกรุงหงสาวดีก็คิดว่าทางฝั่งกรุงศรีอยุธยานั้นต้องมีการแย่งชิงราชสมบัติระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเองแต่จริงๆแล้วทางฝั่งกรุงศรีอยุธยานั้นไม่ได้มีการแย่งชิงราชสมบัติกันเลยแต่ทางฝั่งหงสาวดีก็คิดว่าจะต้องยกทัพมารุกรานไทยในช่วงเวลานี้เพราะว่าบ้านเมืองใดที่ไร้ซึ่งผู้นำราษฎรเป็นอย่างไรคะก็ไม่มีกำลังใจใช่ไหมคะฉะนั้นก็จะยกทัพมารุกรานไทยถ้าได้เปรียบก็จะได้รับชัยชนะกลับไปนั่นเองและต่อจากนั้นก็จะมีลักษณะเด่นที่ผู้ประพันธ์นั้นเป็นอย่างไรคะได้ใช้บทนิราศได้แต่งคำประพันธ์ในลักษณะนิราศเพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับเนื้อหามากยิ่งขึ้นนอกจากบทนิราศแล้วก็คือตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกระทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชานั่นเองเห็นไหมคะนักเรียนก็จะเห็นภาพตั้งแต่ตอนแรกนะคะตั้งแต่เหตุการณ์ทางกรุงหงสาวดี จนถึงตอนสุดท้ายก็คือยุทธหัตถีและชัยชนะของไทยและในวันนี้ค่ะเราจะมาฝึกวิเคราะห์กันวิเคราะห์ในด้านใดบ้างนะคะวิเคราะห์ก็คือการแยกแยะครูได้อธิบายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในบทวิเคราะห์หรือเรามาเรียนรู้การวิเคราะห์วรรณคดีในสองด้านด้วยกันค่ะวันนี้บทวิเคราะห์ด้านแรกก็คือด้านเนื้อหานะคะและในด้านที่สองด้านสังคมมาดูว่าในด้านเนื้อหาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างมีประเด็นอะไรบ้างที่เราต้องมาฝึกวิเคราะห์กันนะคะ
ด้านเนื้อหา หนึ่ง ลิลิตตะเลงพ่าย จัดเป็นวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติและวรรณคดีประวัติศาสตร์ สอง เนื้อหาที่นำมาจากพระราชพงศาวดาร กวีรักษาข้อเท็จจริงไม่ให้คลาดเคลื่อนไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเดินทัพ จำนวนไพร่พล หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่อง ก็ล้วนตรงตามเนื้อความที่ปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์
จะขอยกตัวอย่างว่าในเนื้อหาที่กวีนั้นรักษาข้อเท็จจริงไม่ให้คลาดเคลื่อนไปจากเดิมเช่นเส้นทางการเดินทัพเส้นทางการเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเริ่มจากไหนคะเริ่มจากกรุงศรีอยุธยาแล้วไปที่ตำบล
ป่าโมก
แต่ในการเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นเป็นการเดินทัพทางชลมารคนั่นเองพอไปถึงที่
ป่าโมก
ก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นผู้ประพันธ์ก็ได้เขียนถึงว่าพระองค์นั้นทรงพระสุบินและพระนิมิตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองและพระองค์ได้เดินทางต่อไปที่ตำบลตระพังตรุจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นจุดปะทะของการทำยุทธหัตถีนั่นเองแล้วก็เส้นทางการเดินทัพของพระมหาอุปราชาเริ่มต้นจากไหนคะนักเรียนน่าจะจำได้เริ่มต้นจากเมืองหงสาวดีแล้วเข้ามาทางไหนคะทางด่านเจดีย์สามองค์ด่านเจดีย์สามองค์อยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ยจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองเดินทัพต่อจากด่านเจดีย์สามองค์แล้วก็เข้าไปที่เมืองกาญจนบุรีออกเดินทัพจากกาญจนบุรีนั้นไปที่พนมทวนพนมทวนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพระมหาอุปราชาคะนักเรียนลองทบทวนกันดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พนมทวนก็คือเกิดลมเวรัมพานั่นเอง
ลมเวรัมพา เป็นลางบอกเหตุร้าย
ที่ทำให้พระมหาอุปราชานั้นต้องเป็นยังไงคะเป็นทุกข์และกังวลใจในเรื่องของลางร้ายที่เกิดขึ้นกับพระองค์เรื่องแรกเรื่องที่หนึ่งที่ทำให้พระมหาอุปราชานั้นทรงกังวลพระทัยก็คือเรื่องอะไรคะก็คือโหรทำนายว่าพระองค์นั้นจะมีเคราะห์ถึงชีวิตนั่นเองสองก็คือไปเจออะไรคะเหตุการณ์ก็คือลมเวรัมพานั่นเองทำให้ฉัตรที่อยู่บนหลังช้างเนี่ยหักลงเห็นไหมคะถือว่าเป็นลางร้ายและก็เดินทัพต่อไปที่ตำบลตระพังตรุจังหวัดสุพรรณบุรีก็ถือว่าเป็นจุดปะทะเป็นการกระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระมหาอุปราชานั่นเองค่ะเห็นไหมคะในด้านเนื้อหาในสองข้อนี้ฉะนั้นแล้วในเนื้อหาเรื่องนี้สาระสำคัญเลยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่กระทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชาเพื่อเป็นการกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทยนั่นเอง มาดูลักษณะเด่นของเรื่องค่ะ ข้อที่หนึ่ง กวีนำข้อเท็จจริงจากประวัติศาสตร์มาผสมผสานกับเนื้อหาที่สร้างสรรค์ขึ้นจากจินตนาการของกวี ได้แก่บทครวญแสดงความอาลัยรักของพระมหาอุปราชาที่มีต่อนางสนม ดังบทประพันธ์ มาเดียวเปลี่ยวอกอ้าอายสู สถิตอยู่เอองดูละห้อย พิษโพ้นพฤกพบูบานเบิกใจนาพลางคนึงนุดน้อยแน่งเนื้อนวลสงวน ในบทนี้เป็นตอนที่พระมหาอุปราชานั้นเดินทัพออกจากหงสาวดีแล้ว และก็รำพึงถึงนางสนมหรือนางอันเป็นที่รักนั่นเอง ลักษณะการแต่งเป็นบทครวญก็คือลักษณะการแต่งแบบนิราศนั่นเอง ซึ่งในบทประพันธ์นี้ก็หมายความว่าพระมหาอุปราชานั้นเดินทัพมาเพียงลำพัง นักเรียนอาจจะสงสัยว่าพระองค์ไม่ได้มาเพียงลำพังนะ มีกองทัพ มีแม่ทัพ มีทหาร เยอะแยะมากมาย แต่ทำไมจึงบอกว่าพระองค์นั้นเดินทัพมาเพียงลำพัง ซึ่งในโครงบทนี้เป็นลักษณะบอกว่าพระองค์เดินทัพมาเพียงลำพัง โดยที่ไม่มีหญิงอันเป็นที่รักเดินทัพมาด้วยนั่นเอง สถิตอยู่เอองค์ดูละห้อย พระองค์อยู่เพียงลำพังพิษโพ้นพฤกษ์พบู เป็นยังไงคะ พิษหมายความว่ามองดูต้นไม้ ดอกไม้ พอจะทำให้ใจของพระองค์นั้นเบิกบานได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตาม เห็นไหมคะ พลางคนึงนุดน้อย แน่งเนื้อนวลสงวน อย่างไรก็ตาม ก็ทำให้พระองค์นั้นก็ยังคะนึงทวินหานางอันเป็นที่รักนั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่านอกจากเป็นบทครวญแสดงความอาลัยรักของพระมหาอุปราชาที่มีต่อนางสนมแล้ว ในลักษณะเด่นผู้ประพันธ์ก็ยังมีการเล่นสัมผัสอักษรในบาทสุดท้ายคำว่าหนึ่งนุดน้อยกับแน่งเนื้อนวล เห็นไหมคะ เป็นการเล่นสัมผัสอักษรนอหนู หรือสัมผัสพยัญชนะนั่นเอง
สอง กวีใช้ลีลาการแต่งแบบนิราศเป็นการเล่นคำ พ้องรูปพ้องเสียง มากกว่าโวหารภาพพจน์ โดยนำธรรมชาติที่ได้พบเห็นมาเชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกของพระมหาอุปราชาที่มีต่อนางสนม ทำให้เกิดเสียงเสนาะจากการเล่นคำ และเกิดอารมณ์สะเทือนใจเป็นอย่างมาก คือ อารมณ์เศร้าที่ต้องจากนางอันเป็นที่รัก ดังบทประพันธ์ สลัดใดใดสลัดน้อง แหนงนอนไพรรือ เพราะเพื่อมารานรอนเสิกไส้ สละสละสมรเสมอชื่อไม้นา นึกระกำนามไม้แม่นแม้นทรวงเรียม
ต่อไปค่ะด้านสังคม ด้านสังคมข้อที่หนึ่งมีปฏิภาณไหวพริบและความเป็นผู้นำสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อตกอยู่ในวงล้อมของข้าศึกพระองค์นั้นใช้วาทศิลป์กล่าวเชิญพระมหาอุปราชานั้นให้มารบตัวต่อตัวเพื่อเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของทั้งสองพระองค์นั่นเองและในสืบต่อไปภายหน้าจะไม่มีการรบที่กล้าหาญเยี่ยงนี้อีกแล้วดังบทประพันธ์ที่ยกมาเห็นไหมคะพระพี่พระผู้ผ่านพบอุดมเอ่ยไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้เชิญราชร่วมคชยุทธพเยอเกียรติไว้แห่สืบกว่าสองเราไซสุดสิ้นหรือมีตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้วาทศิลป์และความเป็นผู้นำการมีปฏิภาณไหวพริบของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะสะท้อนเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีในการศึกที่ปรากฏในเรื่องได้แก่เมื่อพระมหาอุปราชาจะออกศึกพระเจ้าหงสาวดีหรือพระเจ้านันทบุเรงนั้นทรงให้โอวาทในการสร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารให้ความรู้เกี่ยวกับตำราพิชัยสงครามการจัดทัพการตั้งทัพประเพณีและพิธีกรรมเกี่ยวกับสงครามเช่นพิธีโขลนทวารตัดไม้ข่มนามพิธีเหล่านี้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารครูยกตัวอย่างบทประพันธ์มาให้นะคะบทนี้ถือว่าเป็นบทร่ายเป็นตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นเคลื่อนทัพทางชลมารคออกจากกรุงศรีอยุธยาแล้วก็มาประทับค้างแรมที่
ป่าโมก
นั่นเองพลันขยายพยุหบาตราคลาเข้าโขลนทวาเรศสงสวดชเยศพุทธมนต์ปลายประชนเฉลิมทัพ
ตามตำรับราชรณยุทธ
โบกกระบี่ทุตคลาพลยนนาวาดาดาดดูสะพราดสะพรั่งข้างคับขอบคงคาแลมเหาลาพันลึกอทึกท้องแถวทานฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าจากโครงบทนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชออกเดินทัพคำว่าโขลนทวาเรศคือประตูป่าเป็นลักษณะที่เป็นการสร้างคล้ายกับซุ้มประตูและมีพระสงฆ์นั้น สวดชยันโตเพื่อเป็นการอวยพรให้กับเหล่าทหารนั้นเป็นอย่างไรคะมีชัยชนะนั่นเองและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารนั้นเป็นยังไงคะฮึกเหิมกล้าที่จะไปออกรบนั่นเองต่อไปค่ะความเชื่อเกี่ยวกับการทำศึกสงครามตรงนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะตัดไม้ข่มนามเป็นพิธีบำรุงขวัญทหารพิธีนี้เป็นพิธีบวงสรวงเทวดาและเจ้าป่าผู้ทำพิธีจะตั้งเครื่องสังเวยบวงสรวงเทวดาขอให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงนั่นเองต่อไปค่ะละว้าเส้นไก่เป็นพิธีบำรุงขวัญทหารอีกพิธีหนึ่งนะคะก่อนทัพจะไปปราบศัตรูโดยจัดตั้งโรงพิธีพอได้ฤกษ์ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากพระมหากษัตริย์จะเชิญพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ในโรงพิธีไปฟันไม้และรูปปั้นข้าศึกแล้วกลับไปทูลพระมหากษัตริย์ว่าได้เอาชนะข้าศึกตามพระกระแสรับสั่งแล้วเห็นไหมคะนี่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการทำศึกสงครามนั่นเองเคลื่อนพลตามเกล็ดนาคสมเด็จพระนเรศวรนั้นจะเคลื่อนพลตามเกล็ดนาคก็หมายถึงแบบแผนการเคลื่อนทัพตามตำราพิชัยสงครามซึ่งบอกไว้ว่าวันใดนาคจะหันหัวไปทางทิศใดถ้ายกทัพวันนั้นก็ต้องเดินไปในทิศทางเดียวกันกับหัวของนาคที่หันไปจึงจะเกิดสิริมงคลนั่นเองแต่หากว่าเดินทวนเกล็ดนาคถือว่าเป็นอัปมงคลความเชื่อมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะจนมาถึงทุกวันนี้
สาม สะท้อนให้เห็นความเชื่อของสังคมไทย ความเชื่อที่ปรากฏในเรื่อง ได้แก่ ความเชื่อเรื่องความฝันบอกเหตุ เป็นความเชื่อหรือสะท้อนว่าคนไทยเชื่อคำทำนาย เช่น ตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระสุบินนิมิต จึงตรัสให้หาพระโหราจารย์เพื่อทำนายนิมิตดังบทประพันธ์ ทันใดดิลกเจ้าจอมถวัลย์ ส่างพทมถวิลฝันห่อนรู้ พระหาพระโหรพลันพลางบอกฝันนา เร็วเร่งทายโดยกระทู้ที่ถ้อยตูแถลง
สมเด็จพระนเรศวรพระองค์นั้นทรงพระสุบินเห็นอะไร เห็นจระเข้ตัวใหญ่จะมาขบกัดพระองค์นั่นเองแต่พระองค์ก็ใช้พระแสงดาบฆ่าจระเข้ตัวนั้นตายและก็มาเล่าให้กับโหราจารย์ฟังและโหราจารย์ก็ทำนายนิมิตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองค่ะข้อที่สี่ค่ะสะท้อนข้อคิดเพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตดังบทประพันธ์
หนึ่งรู้พยุหะเสกไส้
ศพสถาน เจนจิตวิทยาการกาดแก้วรู้เชิงพิชัยชาญชุมค่ายควรนา อาจจักรอนรนแผ้วแผกแพ้พังหนี จากโครงบทนี้เป็นพระราชดำรัสของพระเจ้าหงสาวดีที่ทรงสอนการศึกแก่ใครคะพระมหาอุปราชาก่อนออกไปทำศึกสงครามนักเรียนมาดูข้อคิดที่ได้จากเนื้อเรื่องค่ะครูยกตัวอย่างมาทั้งหมดหกข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งความรอบคอบไม่ประมาทในด้านการรบ สอง การเป็นคนรู้จักการวางแผนยกตัวอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในการวางแผนที่จะออกศึกสงครามในแต่ละครั้งนะคะพระองค์ยังมีการปรึกษาเหล่าเสนาอามาตย์ทุกครั้งมิได้คิดแต่เพียงลำพังข้อที่สามค่ะการเป็นคนรู้จักความกตัญญูนะคะข้อนี้จะพูดถึงพระมหาอุปราชาที่รำพึงถึงพระราชบิดานั่นเองว่าหากพระองค์มาทำศึกสงครามแล้วสิ้นพระชนในสนามรบและพระราชบิดานั้นจะอยู่อย่างไรเป็นการแสดงถึงความกตัญญูที่มีต่อพระราชบิดาอย่างข้อที่สี่ค่ะการเป็นคนช่างสังเกตและมีไหวพริบข้อนี้จะเห็นได้ชัดตอนที่ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระเอกาทศรสนั้นเข้าไปอยู่ในวงล้อมข้าศึกของพม่าพระองค์สังเกตจากการมองข้าศึกฝั่งตรงข้ามที่มีการแต่งช้างทั้งหมดสิบหกช้างที่เหมือนกันหมดเลยและพระองค์สังเกตอย่างไรก็จะมีช้างหนึ่งช้างที่ไม่เหมือนช้างอื่นก็จะมีทั้งทหารมีเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมนี่คือหลักการสังเกตและมีไหวพริบของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะในข้อที่ห้าค่ะความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นข้อนี้นักเรียนก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้กับตัวเองได้เช่นเดียวกันและข้อสุดท้ายการมีวาทศิลป์ในการพูดคำว่าวาทศิลป์ก็คือศิลปะในการพูดพูดอย่างไรให้คนอื่นเขาเชื่อเราเพราะฉะนั้นในการพูดที่จะต้องให้มีน้ำหนักเห็นไหมคะพูดให้มีน้ำหนักต้องมีเหตุผลเพราะฉะนั้นแล้วในข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะหวังว่านักเรียนสามารถเลือกนำไปปรับใช้กับตัวเองในข้อใดข้อหนึ่งแต่ครูเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นความรอบคอบไม่ประมาทนักเรียนสามารถที่จะทำอะไรก็แล้วแต่หนึ่งละเราต้องมีความรอบคอบเราต้องไม่ประมาทใช้สติปัญญาไตร่ตรองในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องคิดให้ดีแล้วก็ วางแผนนะคะ การวางแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง และก็ฝากในเรื่องของการพูดเช่นเดียวกัน เราต้องมีคำพูดที่ดี มีคำพูดที่ไพเราะนะคะ อันนี้ก็คือข้อคิดที่ได้จากเนื้อเรื่อง และนักเรียนก็สามารถนำมาปรับใช้เป็นข้อคิดต่อการดำเนินชีวิตของตนเองได้นะคะ และสุดท้ายค่ะ ฝากกิจกรรมท้ายบทเรียนจากบทประพันธ์ที่ปรากฏ หนึ่งรู้บำเหน็จให้ขุนพล อันสมัดมือผจญจืดเสี้ยน อย่าหย่อนวิริยยนต์อย่างเกียรติ แปดประการกลเทียนถ่องแท้ทางแถลง จากบทประพันธ์เป็นคำสอนที่กล่าวถึงเรื่องใด และนักเรียนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ เพราะเหตุใด อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ วันนี้จะฝากไว้อยู่สองข้อด้วยกันนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนศึกษาคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ในบทเรียนเรื่องลิลิตตะเลงพ่าย เพื่อเตรียมพร้อมในการเรียนครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน